เปิดสวิตช์นะ
สวัสดีครับ คุณตี
ครับ
รถคันนี้นะครับ รถคุณตีนะ มีปัญหามากเลยคือเวลาให้แฟนขับแฟนไม่ยอมขับเลย มันหนักใช่ไหมครับ
ใช่ครับขับคนเดียวเลย
เดี๋ยวผมขอดูรถหน่อยนะครับ เรามาชมรถสวยๆกันนะครับ นะครับรถตู้dodge คันใหญ่ ๆ นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยนะครับ น้องอะไรเอ่ย
น้องออฟค่ะ
น้องอะไรนะครับ
ออฟค่ะ
น้องออฟนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ลื่นมากค่ะเบรก
ก่อนมานี่เคย ก่อนหน้านี้เคยขับไหมครับรถคันนี้
เคยขับค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นยังไงโอ้โหเห็น
แต่ว่า สุดตัวค่ะต้องใช้แรงสุดตัว
สุดตัว ตั้งแต่นั้นเลยไม่ขับเลย
ไม่ขับเลย
แต่นี้ก็แย่งคุณตีขับได้แล้วนะครับ
แย่งได้แล้วค่ะ
นะเบาสบายนะใช้นิ้วได้ไหมใช้นิ้วได้ไหม
เบามากค่ะ ใช้นิ้วได้ค่ะพี่
โอ้นี่ขนาดสุภาพสตรีนะครับ สบายนะไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่กล้าไม่ขึ้นแล้วนะ
ไม่ขึ้นแล้ว
ได้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณตีครับ ขอบคุณครับ